คน ออกมาจากตาคีแล้วนะคะ แล้วก็นี่ก็คือจะแวะมาเจอน้องชายของโดมนะคะ ก็คือจะเอาหลานมาให้เขาเจอกันนั่นแหละ เออเนาะ ก็เลยมาแวะที่อ่าเนรมิตคาเฟ่นะคะ อันนี้ก็ น้องโดมเขาหามานะ เขาบอกว่า เป็นคาเฟ่ที่อยู่ตรงชัยนาทแล้วก็ไม่ไกลกับตาคี แล้วก็ไม่ไกลไม่ไกลกับนครสวรรค์อะไรประมาณเนี้ยค่ะ เออ เป็นคาเฟ่ที่เหมาะกับเด็กๆนะอ่ะเราไปดูว่าเป็นยังไงบ้าง รางรถไฟนี่เป็นจุดขายของเขาเลยนะคะ ก็คือ มันจะเป็นรถไฟจิ๋วรางรถไฟจิ๋ว นี่ เดี๋ยวคอยดูว่ามันจะยังไง นะแบบว่าใครจะเอา feel ไหนนะ ต้นส้มมีซากุระมีสะพานแขวนมี เอ่อจุดดอกไม้มีนะคะซุ้มมี อ่ะดอกไม้ตรงนี้มีอีก
เราไปนั่งรถไฟปูนปูนกัน
นี่นะคะ ตัวโอ้ยบนรถไฟ มีความญี่ปุ่น นี่นะคะ รถไฟคนละห้าสิบแปดบาท รวมไปในบิล ค่าอาหารได้เลย
ไปเราไปนั่งรถไฟกันครับเอาเลยครับเอาเลยครับ
เก็บตัวด้วย
จริง
คนไหนอามีคนไหนอามีให้แม่หน่อย คนไหนอาโด่ง
ไม่ใช่ อาโดง
คนไหนพ่อ อ๋อ
อ๋อ
คนไหนหล่อ อ๋อ
โอ้ย
พี่น้องค่ะไม่ได้เจอกันนาน นี่ก็ถือว่าขนุนได้เจอย่าครั้งแรก แล้วก็ได้เจออาโด่งแล้วก็อามีครั้งแรกด้วยค่ะ ก่อนกลับวันนี้อาโด่งกับอามีก็ซื้อรถมาให้ขนุนด้วยขนุนขอบคุณนะครับ ก่อนจากกันคุณย่าก็ให้ตังขนุนเอาไว้กินขนมด้วยครับ อ่าทุกคนตอนนี้เรามาถึงสถานีถัดไปแล้วนะคะ เราออกมาจากคาเฟ่ที่ชัยนาทแล้วก็ขับรถเข้าสิงห์บุรี มันแค่ประมาณ สี่สิบโลเนาะประมาณนั้นนะคะ แล้วก็เดี๋ยวเราจะมาซื้อหมูทุบซื้อของฝากกันนะจ๊ะ <laughs>
แท่งกรอบอร่อย
อ๋อ อันนี้ใช่ไหม อันนี้ถุงถุงเท่าไหร่คะ
อันนั้นร้อยเดียว
ร้อยเดียวเหมือนกัน หมูแท่ง อันนี้หมู อันนี้หมูอะไรคะ หมูทุบ อันนี้เป็นโล อ๋อใส่ครึ่งโล อันนี้หมู อันนี้หมูหวาน